สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นพาคุณผู้ชมมาติดตามกันหน่อยเรื่องของการกินยาเพื่อที่จะดักไข้หลายคนตอนนี้เนี่ยพอตากฝนก็กลับถึงบ้านกินยาดักไข้เลยหวังว่าจะป้องกันไข้หวัดได้แต่เอาเข้าจริงๆได้ผลหรือไม่อย่างไรวันนี้มีคำตอบมาฝากนะคะนอกเหนือจากนี้ก็จะพาไปติดตามเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรกับหลักสูตร Super แอล บี เอ พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยไปติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาทหรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
เข้าพรรษานี้สามเณรปลูกปัญญาธรรมชวนเข้าถึงธรรมตลอดช่วงเข้าพรรษา กับ สิบ คอนเทนต์ธรรมะคุณภาพผ่านแอปพลิเคชันสามเณรปลูกปัญญาธรรมรวบรวมธรรมะดีๆจากพระครูบาอาจารย์ทั้งวิดีโอธรรมบรรยายเสียงธรรมพระไตรปิฎกเพลงธรรมฟังสงบรวมถึงบทสวดมนต์เสริมมงคลชีวิต ดาวน์โหลดได้แล้วผ่าน App Store และ Play Store
เรื่องดีๆทั่วไทยพบกับดีดี้อันทิยา ที่จะพาไปชมอาชีพสุดปังทำแล้วรวย ชี้เป้าของดีของเด็ด จัดเต็มสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมทั่วไทย รวมสุดยอดคนดีต้นแบบเพื่อสังคม พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
การลงทุนที่มาพร้อมจุดเปลี่ยนทั้งนโยบายการเงินเศรษฐกิจและการเมืองคือความผันผวนครั้งใหม่ที่นักลงทุนต้องตั้งรับ
ความท้าทายเหล่านี้จะวางกลยุทธ์อย่างไรให้เข้าถึงโอกาสได้มากกว่า พบกับโสพล ณวรัตนาพงศ์
และวันวณิชพัฒสอนธนาพิชัย
มาเติมเต็มความพร้อมก่อนเปิดตลาดไม่พลาดทุกข่าวสารความเปลี่ยนแปลงทั้งในและต่างประเทศที่นักลงทุนต้องรู้
เสริมทัพด้วยนักวิเคราะห์ชั้นแนวหน้าเจาะลึกหาหุ้นเป้าหมายพร้อมปรับกลยุทธ์ให้ทันทุกสถานการณ์ มาร่วมติดอาวุธการลงทุนและเติมความมั่งคั่งไปกับเราสองคนในรายการ ที เอ็น เอ็น ชั่วโมงทำเงิน
พบกันหนึ่งชั่วโมงเต็มตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรามีหลากหลายความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพซึ่งความเชื่อหลายอย่างนะคะมักจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าจริงหรือเปล่านะหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการกินยาดักไข้นั่นเองค่ะหลายคนเวลาเปียกฝนเวลาโดนละอองฝนเนี่ยพอกลับถึงบ้านมักจะกินยาดักไข้กันไว้ก่อนวันนี้พามาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะว่ายาดักไข้ที่กินเข้าไปเนี่ยเอาเข้าจริงๆแล้วช่วยได้มากน้อยขนาดไหนและส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างนอกเหนือจากนี้ก็จะมาทิ้งท้ายเรื่องของเคล็ดลับในการใช้ยาให้ถูกต้องจะได้ปลอดภัยไม่ส่งผลเสียต่อสุขภาพลองไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ การกินยาดักไข้หลังจากที่เปียกฝนถือเป็นความเชื่อที่หลายๆคนเชื่อตามๆกันมาจากคนเฒ่าคนแก่ในแต่ละบ้านที่ส่งต่อมายังรุ่นลูกรุ่นหลานอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มจะรู้สึกเหมือนกับจะไม่สบายหรืออยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงจะไม่สบายผู้ใหญ่ก็มักจะไล่ให้ไปกินยาเพื่อดักไข้เอาไว้ก่อนจะได้ไม่เจ็บป่วย ยาหมายถึงสิ่งที่ใช้แก้โรคป้องกันโรคหรือบำรุงร่างกายนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะกินยาเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยหรือรักษาโรคนั่นก็หมายความว่ายาไม่ใช่ขนมหรือข้าวที่เราจะกินได้เรื่อยๆตามที่ใจอยากค่ะถ้าเกิดไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นโรคก็ไม่ควรจะกินเพราะยาที่กินเข้าไปคงไม่รู้จะไปรักษาอะไรตรงไหนเมื่อไม่มีความผิดปกติและที่สำคัญยาทุกตัวมีผลข้างเคียงนะคะแต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับฤทธิ์ยาประเภทยาปริมาณยาและร่างกายของแต่ละคนจากที่เราตั้งใจจะกินเพื่อดักไข้หวัดเราก็อาจจะป่วยเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายเลยก็ได้ค่ะเพราะฉะนั้นการกินยาเพื่อดักไข้ไม่สามารถป้องกันให้ร่างกายไม่ป่วยได้เนื่องจากยาประเภทนี้ไม่ได้มีสรรพคุณในการป้องกันโรคหรือบำรุงร่างกายถ้าหากร่างกายของเราภูมิคุ้มกันต่ำหรืออ่อนแอมากจริงๆเราก็จะเจ็บป่วยได้อยู่ดีแถมยังเพิ่มโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้สุขภาพร่างกายทรุดโทรมจากการกินยาพร่ำเพรื่อกินยาเกินขนาดได้ด้วย สำหรับยายอดฮิตที่เรามักจะโดนให้กินเพื่อดักป่วยก็คือบรรดายาสามัญประจำบ้านทั้งหลายที่มีติดบ้านกันทุกบ้านและที่บ่อยที่สุดนะคะคงจะหนีไม่พ้นยาพาราเซตามอลหรือยากลุ่มฮิสตามีนซึ่งก็คือยาแก้แพ้เมื่อเป็นยาที่หาซื้อได้ทั่วไปและมีติดบ้านหลายๆคนก็เลยเข้าใจว่ามันไม่อันตรายเลยคิดไม่ถึงว่ายาถ้าเกิดกินมากๆไม่ว่าจะเป็นยาอะไรก็ตามต้องย้ำเลยว่ามีอันตรายเหมือนกันค่ะเมื่อเรากินยาเข้าไปกระบวนการทำงานของยายาจะละลายและดูดซึมตามอวัยวะต่างๆก่อนที่จะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วลำเลียงไปออกฤทธิ์บริเวณที่เจ็บป่วยตามสรรพคุณที่ยานั้นๆถูกออกแบบมายาบางส่วนจะถูกลำเลียงไปที่ตับอวัยวะที่มีหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายเมื่อเรากินยาเข้าไปมากๆทั้งๆที่ไม่ได้เจ็บป่วยสารเคมีที่อยู่ในยาจะทำให้ตับทำงานหนักค่ะเนื่องจากต้องไปกรองเอาสิ่งแปลกปลอมออกไปมากๆเข้าตับก็ยิ่งทำงานหนักขึ้นก็เริ่มบกพร่องเสื่อมสภาพจนทำงานไม่เต็มที่ถึงจุดที่สุดแล้วเนี่ยก็อาจอันตรายถึงขั้นชีวิตได้เลย พาราเซตามอลเป็นยาที่เรากินกันบ่อยที่สุดเมื่อรู้สึกไม่สบายเพราะเวลาที่เราเป็นไข้หรือเป็นหวัดจะมีอาการปวดหัวตัวร้อนซึ่งสรรพคุณของยาพาราเซตามอลจะไปลดไข้บรรเทาปวดอันนี้กลายเป็นความเข้าใจผิดที่ว่าถ้าไม่อยากปวดหัวหรือเป็นไข้ก็ให้กินยาพาราเซตามอลดักเอาไว้ก่อนหารู้ไหมว่ายาพาราเซตามอลขนาดห้าร้อยมิลลิกรัมถ้าเกิดเรากินเกินวันละแปดเม็ดติดต่อกันนาน ห้าถึงเจ็ด วันจะมีผลต่อตับของเราแน่นอนนะคะ ก็มีคำเตือนที่ติดอยู่ด้านหลังฉลากยาว่าตับจะทำงานหนักเพราะต้องได้รับสารเคมีจากยาปริมาณมากเมื่อสะสมมากเข้าเซลล์ตับถูกทำลายหรือมีอาการตับอักเสบจะทำให้เกิดอาการตับวายได้ นอกจากนี้ก็อาจจะเกิดอาการเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ควรจะให้เกิดขึ้นอย่างคลื่นไส้อาเจียนมึนเวียนหัวค่ะ ยาแก้แพ้เป็นยากลุ่มต้านฮิสตามีนนะคะจะช่วยลดอาการคัดจมูกและมูกไหลเมื่อมีอาการจามหรือเริ่มมีน้ำมูกเราก็จะหันไปพึ่งยาแก้แพ้ยาแก้แพ้จะมีทั้งแบบที่ทำให้ง่วงและไม่ง่วงค่ะยาที่ทำให้ง่วงทำให้ง่วงซึมปฏิกิริยาตอบสนองช้าลงสับสนมึนงงปากแห้งท้องผูกปัสสาวะมีปัญหาตาพร่ามัวหรืออาจเกิดอุบัติเหตุจากการดำเนินชีวิตประจำวันส่วนยาแก้แพ้ที่ไม่ง่วงทำให้ปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนปากแห้งตาแห้งตามัวที่สำคัญก็มีผลต่อตับด้วยเช่นเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องกินยาดักไข้นะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเมื่อร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันน้อยลงโอกาสที่จะเจ็บป่วยก็เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดาค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าร่างกายอ่อนแอไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราก็จะป่วยอยู่ดีแต่ถ้าหากว่าเราแค่เริ่มรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวรู้สึกเหมือนจะป่วยเราไม่จำเป็นต้องกินยาอะไรเลยค่ะเพียงแค่พยายามเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นเท่านั้นก็พอเช่นนอนหลับพักผ่อนให้มากๆดื่มน้ำเยอะๆทำให้ร่างกายอบอุ่นเข้าไว้เพราะร่างกายของเรามีกระบวนการต่อต้านเชื้อโรคอยู่แล้วถ้าหากว่าภูมิคุ้มกันแข็งแรงอาการที่เหมือนจะป่วยก็จะดีขึ้นแล้วหายไปเองได้ค่ะ อาหารการกินก็มีความสำคัญไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่าอาหารหลายอย่างมีสรรพคุณในการรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยและสารอาหารแต่ละชนิดก็จะมีหน้าที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วหรือการกินวิตามินซีก็ช่วยป้องกันไข้หวัดได้แต่ควรจะเป็นวิตามินซีที่ได้จากอาหารตามธรรมชาติจะดีกว่าพูดง่ายๆก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างเหมาะสมแค่นี้ร่างกายก็แข็งแรงแล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถดักอาการป่วยได้เพียงแค่รักษาอาการเจ็บป่วยนั้นด้วยตัวเองถ้าอาการไม่หนักก็ดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะส่วนยาสามัญประจำบ้านก็ให้เอาไว้กินเวลาที่มีอาการป่วยแบบเล็กๆน้อยๆแต่ควรจะมีอาการแล้วจริงๆถึงค่อยกินค่ะยังไงก็ตามถ้าหากว่าอาการไม่สู้ดีหรือไม่มีท่าจะดีขึ้นเพียงแค่ไปหาหมอหรืออย่างน้อยที่สุดไปปรึกษาเภสัชกรในการซื้อยาพยายามอย่าหายากินเองหรือจะเลี่ยงไปใช้ยาสมุนไพรที่มั่นใจจริงๆว่าไม่อันตราย ยาแต่ละชนิดล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะหยิบยาขึ้นมากินควรอ่านฉลากยาให้ละเอียดสอบถามเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนใช้ไม่ว่าจะหยิบมากินเมื่อไหร่ก็กินกินเท่าไหร่ก็ได้อาการป่วยเล็กๆน้อยๆบางอย่างเกิดขึ้นได้เมื่ออากาศเปลี่ยนหรือภูมิต้านทานต่ำเป็นอาการของไข้หวัดธรรมดาโดยอาจเกิดจากเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียก็ได้อาการทั่วไปคือมีไข้ต่ำๆหรือไม่มีไข้แต่รู้สึกไม่สบายตัวคัดจมูกไอจามหรือมีน้ำมูกใสๆซึ่งไม่ใช่อาการรุนแรงเพียงแค่ดูแลตัวเองให้ดีไม่กี่วันก็หายได้แล้วค่ะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ การกินยาดักไข้นั้นไม่สามารถที่จะป้องกันได้ แถมถ้าเกิดว่ากินยาเข้าไปมากๆเนี่ยยังส่งผลเสียต่ออวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายด้วย ไม่ว่าจะเป็นสมอง ตับ ไต และกระเพาะอาหารค่ะ เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า หลังจากนั้นในช่วงหน้าพาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร สักครู่เดียวค่ะ
The new benchmark for the rest. สถานการณ์มันพับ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 พลิกครับโอ้โห รู้ลึกรู้จริงกว่าที่เคยข่าวสารทั้งในและต่างประเทศ
ไฮไลท์พรีเมียร์ลีกครบทุกคู่ไม่พลาดทุกประตู วิเคราะห์เจาะลึกทุกประเด็นสำคัญ
กับพิธีกรกีฬาคุณภาพของไทย
พบกับพวกเราได้ในรายการ ที เอ็น Sport สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับรายการ ที เอ็น Sport เช้า และ หนึ่งชั่วโมงเต็มกับ ที เอ็น Sport สุดสัปดาห์ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป
ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อัปเดตแง่มุมธุรกิจ ข้อคิดทางการตลาด ไม่พลาดเทรนด์เทคโนโลยี กับรายการการตลาดเงินล้าน ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะช่วงนี้นะคะเรายังคงไปติดตามสาระดีๆที่ได้รับจากหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super แอล บี เอ ค่ะแน่นอนล่ะตลอดระยะเวลาของหลักสูตรนี้นะคะจะมีวิทยากรผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขาอาชีพมาคอยให้ความรู้มาให้คำแนะนำและบอกเล่าถึงประสบการณ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับผู้ที่เข้าร่วมรับการอบรมแล้วในวันนี้เนี่ยเราก็มีความรู้ที่ว่านี้มาฝากคุณผู้ชมในรายการคนหลังข่าวด้วยค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Leader Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่หนึ่งรับฟังการบรรยายเรื่องการพัฒนาแบรนด์เนมและการสร้างสรรค์นวัตกรรมจากดรสัตยพลสัจจเดชะทนายความและกรรมการผู้จัดการบริษัทสัตยพลแอนด์พาร์ทเนอร์สจำกัดโดยได้กล่าวถึงทรัพย์สินทางปัญญาที่บิลเกตส์ให้คำจำกัดความว่าทรัพย์สินทางปัญญาเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจอย่างมากคนที่คิดค้นสามารถเผยแพร่ในโลกเกิดคำว่าแบรนด์เนมหรือยี่ห้อดังนั้นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาจึงเกี่ยวข้องกับเราในชีวิตประจำวันทุกอย่างเครื่องหมายการค้าบ่งบอกถึงฐานะทางเศรษฐกิจของผู้ใช้ด้วยเรียกว่า power of brand ทรัพย์สินทางปัญญาเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีรูปร่างสิ่งที่ไม่ได้รวมอยู่ในสินทรัพย์คือคุณค่าของแบรนด์ของทรัพย์สินทางปัญญาจึงถูกจัดให้เป็นทรัพย์สินที่ไม่มีรูปร่างจับต้องไม่ได้แต่มีมูลค่ามหาศาลซึ่งทรัพย์สินทางปัญญามีทั้งลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้าสิทธิบัตร ถ้ามีเครื่องหมาย C ในวงกลมนั่นคือเจ้าของเจาะจงว่ามีเจ้าของที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ถ้าเป็น R ในวงกลมหมายความว่าแบรนด์นี้ได้รับการจดทะเบียนแล้วแต่ถ้าเครื่องหมายยังไม่ได้รับการจดทะเบียนใช้คำว่า ที เอ็ม ในวงกลมหรือไม่มีวงกลมก็ได้ หากสินค้าไม่ได้จดทะเบียนแล้วใส่ R ในวงกลมถือเป็นความผิดอาญาจะมีโทษจำคุกและปรับตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้ามาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่ากับเป็นการหลอกลวงแต่กฎหมายไม่ได้บังคับให้ใส่แต่ถือเป็นสากลทั่วโลก ลิขสิทธิ์หรือ Copyright มีงาน เก้า ประเภท งานวรรณกรรม โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ดนตรีกรรม นาฏกรรม ศิลปกรรม โสตทัศนวัสดุ ภาพยนตร์ สิ่งบันทึกเสียง งานแพร่เสียงแพร่ภาพ ซึ่งมีสิ่งที่ไม่ได้บรรจุไว้แต่มีการตีมูลค่า และมีการจัดทุกปีเป็น Best Global Brand สองพันยี่สิบสาม from Interbrand ซึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแบรนด์ของโลก เครื่องหมายการค้าทำหน้าที่บ่งบอกตัวตนเจ้าของ แยกแยะสินค้าเวลาซื้อ บอกว่าอะไรเป็นของใคร หากปราศจากเครื่องหมายการค้าก็จะแยกไม่ได้ว่าเป็นของใคร Brand Image ก่อให้เกิด Goodwill เพื่อให้สินค้าเป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับติดตาม เมื่อได้เครื่องหมายการค้าแล้วต้องทำการตรวจสอบ เพราะพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าจะคุ้มครองเฉพาะที่จดทะเบียนที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา ไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ให้คำนิยามคำว่าเครื่องหมายไว้ สิบสาม สิ่ง ถูกปรับมาเรื่อยๆ มองเห็นเรียกขานได้ แต่เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปในยุคแรกมีรูปภาพ คำ ข้อความ หรือภาพถ่ายเจ้าของเครื่องหมาย รวมถึงรูปประดิษฐ์ เมื่อโลกเปลี่ยนแปลง เพิ่มเสียงเป็นเครื่องหมายได้ แต่ถ้าเป็นกลิ่นในประเทศไทยยังไม่อยู่ในนิยาม เสียงไทยให้อยู่ในกฎหมายในนิยามของเครื่องหมายการค้า โดยให้เอาตัวโน้ตไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าได้ และเอาตัวอย่างเสียง สามสิบ วินาทีเพื่อทำหน้าที่บอกว่าเราคืออะไร The criteria for trademark registration in Thailand การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าต้องมีลักษณะบ่งเฉพาะ คือสามารถแยกแยะสินค้าของคนหนึ่งออกจากอีกคนหนึ่งได้ ไม่ใช้คำสามัญ ไม่ใช้คำบรรยาย เพราะคนอื่นก็ใช้ จะต้องเป็นลักษณะเครื่องหมายที่ไม่ต้องห้าม จะต้องไม่เป็นเหมือนหรือคล้ายกับเครื่องหมายการค้าที่คนอื่นจดเอาไว้แล้ว ส่วนคำที่จดไม่ได้ เช่น New Tech Global Ultra Best Soft Original Slim Super Fresh Smart Clean Active Herbal Easy การ rebranding สินค้าเมื่อ rebrand แล้วอย่าลืมป้องกันไม่ให้คนมาปลอม เลียนแบบละเมิด อย่างน้อยร้อยละห้าของงบประมาณ ไม่เช่นนั้นอาจเป็นแบรนด์ที่มีคนไม่อยากใช้ Innovation หรือนวัตกรรม ถือเป็นสิ่งประดิษฐ์ ตัวสินค้าจะอยู่ภายใต้กฎหมายสิทธิบัตร เมื่อมีสินค้าแล้วต้องมีชื่อหรือแบรนด์ ภายใต้กฎหมายเครื่องหมายการค้า แล้วจะทำคู่มือการใช้ กลายเป็นวรรณกรรม ภายใต้กฎหมายลิขสิทธิ์ หรือภาพถ่ายคือลิขสิทธิ์ ขณะที่คุณกฤษณะมิ่งทองคำเลขาธิการสมาคมทรัพย์สินทางปัญญาแห่งประเทศไทย ได้กล่าวถึงการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าระหว่างประเทศ หรือ Madrid Protocol ไม่ใช่การได้รับการคุ้มครองโดยอัตโนมัติ แต่เป็นระบบที่อำนวยความสะดวกในการส่งผ่านคำขอจดทะเบียนไปยังประเทศสมาชิก แต่การจดหรือไม่เป็นเรื่องกฎหมายภายในแต่ละประเทศ การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าระหว่างประเทศ ไม่ใช่การยื่นแล้วได้รับการจดทันทีในประเทศที่เป็นสมาชิก ระบบ Madrid Protocol เป็นอย่างเดียวกัน เมื่อจดเป็นทะเบียนระหว่างประเทศ ไม่ได้มีผลคุ้มครองในแต่ละประเทศปลายทาง เป็นเพียงแค่ทะเบียนที่อ้างอิงการส่งต่อไปยังประเทศต่างๆ สำหรับข้อดีของ Madrid Protocol คือไม่ต้องยื่นผ่านทนายความตัวแทนในแต่ละประเทศ ถือเป็นสิ่งที่ดีและประหยัดค่าใช้จ่าย ราบรื่น ไม่ถูกปฏิเสธ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องหมายมีโอกาส หรือแนวโน้มที่จะถูกปฏิเสธ จะเกิดค่าใช้จ่ายในทันที เพราะต้องมีการตั้งทนายความตัวแทนในแต่ละประเทศ เพื่อโต้ตอบคำสั่งเป็นรายประเทศ ดังนั้นเจ้าของธุรกิจต้องพิจารณาได้ว่าเครื่องหมายการค้ามีความแข็งแรงมากพอที่จะไม่เหมือน หรือคล้ายกับของใครจนถูกปฏิเสธ สำคัญที่สุดก็คือเจ้าของธุรกิจจะต้องมีคำขอ หรือทะเบียนที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นพื้นฐานก่อน และภายใน ห้า ปีที่ถูกยื่นเพิกถอน ไม่ว่ากรณีใดๆ จะเท่ากับล้มทั้งกระดาน การจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าก่อนที่จะได้สิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว ต้องมีระบบและแผนการตลาดที่แน่นอน ซึ่งต้องใช้เวลาการเร่งการจดทะเบียนใน สี่ เดือน เมื่อจดทะเบียนแล้วมีสิทธิ์เพียงผู้เดียวกับสินค้าที่จดทะเบียนไว้ เช่น จดทะเบียนการค้าไว้กับสบู่เหลว แต่วันหนึ่งพบว่ามีคนนำไปใช้กับสบู่ก้อน ดังนั้นจึงต้องมองทั้งสินค้าปัจจุบัน และสินค้าที่จะเป็นธุรกิจในอนาคตด้วย สำหรับหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่หนึ่ง มีดรสุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์พนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ประธานกรรมการหลักสูตรเพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจ โดยใช้กฎหมายและเทคโนโลยีมาเป็นหลักในการให้ความรู้ ช่วยส่งเสริมแก้ปัญหาให้การดำเนินธุรกิจประสบผลสำเร็จ หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ข้อมูลสาระที่เป็นประโยชน์แบบนี้เนี่ยสามารถติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัทและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาทหรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า